ส่องชีวิตดีดี๋ของลิซ่าBLACKPINK หลังเดินทางไปพักผ่อนที่ฝรั่งเศส ลิซ่าBLACKPINK หรือลลิษามโนบาล ก่อนหน้านี้มีรายงานว่ากินเนสบุ๊คได้ออกประกาศอย่างเป็นทางการว่าเพลงลลิสาของลิซ่าBLACKPINK คือศิลปินหญิงเดี่ยวที่มียอดผู้เข้าชมมากที่สุด ผ่าน YouTube สูงถึง 73.6 ล้านครั้งภายในระยะเวลา 24 ชั่วโมง และสำหรับลิซ่าตอนนี้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ให้กับแบรนด์ระดับโลกถึง 2 แบรนด์ ทั้งเซลินและบูเกอรี่ แถมยังขึ้นแท่นเป็นลูกรัก CEO อีกด้วย เพราะไม่ว่าลิซ่านั้นจะใส่คอลเลกชันไหนก็ดูเหมือนว่าจะขายเกลี้ยงอยู่ตลอด โดยเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนลิซ่าได้แพ็คกระเป๋าเดินทางไปประเทศฝรั่งเศส ไปพักผ่อนและเจอกับคุณแม่หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาเป็นเวลากว่า 2 ปีแล้ว หลังจากที่เดินทางไปถึงลิซ่าได้อัปเดตภาพถ่ายผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ บอกเลยว่าการพักผ่อนครั้งนี้ชิลมาก แถมยังได้เห็นบรรยากาศเมืองปารีสที่ลิซ่าถ่ายมาฝากแฟนๆ อีกด้วย